Yeah. Oh.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตม40 รอบ 2 นะคะ ว่าเงินจะเข้าวันไหนนะคะ ใน 13 จังหวัดบวก 3 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ รับเงินเยียวยา 10,000 บาทนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 40 รอบ 2 นะคะ จะได้รับเงินโอนวันไหนนะคะ ก็คือกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มพื้นที่ 13 จังหวัดนะคะ ที่ได้รับเงินรอบแรกไปแล้ว 5,000 บาทนะคะ ตอนนี้จะได้รับอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือรอบที่ 2 นะคะ 13 จังหวัดนี้ก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา จำนวน 4 ล้านคนนะคะ จะได้รับเงินรอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท ในวันที่ 22 ถึง 23 กันยายน 64 นะคะ รับเงินเข้าพร้อมเพย์ช่องทางเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ ในพื้นที่อีก 3 จังหวัดที่ Active ทีหลังนะคะ ก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา จำนวน 3.45 แสนคนที่ขึ้นทะเบียน และจ่ายเงินสมทบในวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมนะคะ กลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 2 เดือนนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้รอบแรกเขายังไม่ได้นะคะ จะได้รับรวมกันเป็นเงิน 10,000 บาท รับรวดเดียวในวันที่ 28 กันยายนนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดต การรับเงินเยียวยาม40 รอบ 2 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ